สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น เกมนี้กันนะคะ ไม่ใช่ เกมนี้ค่ะ เข้าไปกันเลย เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะ วันนี้เราจะมาสอนทำบั๊กช่วยคนนั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอาสองอันนี้มาจากไหนอะ มาเราสอนจอยกรุ๊ปปะเราสอนจอยกรุ๊ปกัน ก่อนอื่นต้องออกเกมของจริงค่ะ ออกเกม นักพัฒนา แล้วก็กดเข้าร่วมชุมชนนะคะ เราเข้าร่วมแล้วมันก็เลยกลายเป็นคำว่าดูชุมชน ก็ถือว่าเข้าร่วม แล้วค่ะ โอเค อุ้ยทีม winner แต่ไม่ใช่ทีม winner ทีม star เต็มเลย เอ้ย รถเรา หยุดเลยรถเรา ค่ะ ไปสิ เออ เราชอบนั่งรถมาก จริงๆแล้วเราชอบนั่งรถมาก โอ้เผลอถอยหลัง เอ้ย โหย เอา โอเค ได้ถึงแล้ว yes โอ้ อะเดี๋ยวนะทุกคน ฉันต้องมาคอยกำกับนะเนี่ย เอ้ย เอามาทำไมเยอะแยะ
ได้หูแว่วว่ามานะ
ไปไป
เออ มี เอาดิ มี
ออกไปเดี๋ยวนี้
มึงรู้จักแบบ
อ่ะก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราต้องมีสำหรับการทำบั๊กนะก็เขาก็คืออันนี้เลย
ไอ้ตัว AI ที่มันทำให้คนตายให้ตำรวจดัง ที่มันดูผ่านแว่น
แล้วก็อันนี้เราอยากเอาไปอ่ะ <laughs> มีอันนี้แค่อันเดียวนะคะ
ก็ยัง
แต่ว่าเราขอยืมอุปกรณ์ที่เราอยาก
ไปเกิดที่เกาหลี ไม่ได้เกิดที่เกาหลี มันเป็น
โอเค
เฮ้ย
ไปกัน
จริงป่ะเนี่ย
ไปกัน
จะไปเรียนไหนอ่ะ คือมันเป็นของที่
โอเคมา
import มาจากเกาหลีอ่ะคือมึงก็ต้องสั่ง
ไปเลยจ้า โอ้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 
จากเกาหลีเข้ามา
ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
Big Data ของไอ้ ไหนกันได้
กระโดนโพด 8 เดือนไหม
อ้า
ถ้ามึงอยากเห็นผีอ่ะ ทำไมมึงไม่ไปหาคนที่เขาเห็นผีวะ
เราผู้ใดเห็นผี
เกิดอะไรขึ้น ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหวังว่าจะไม่มีใครเห็น หวังว่าจะไม่มีใครเห็น
บอกโรเบิร์ต
อ้าว นั่งด้วยสิ
มึงเป็นบ้าเดี๋ยวมึงเสียกูไปถามคนบ้าน่ะ
อ่ะ
มึงไม่รู้อะไรซะละ
เอานายจะไปด้วยเหรอ
คนประเภทเนี้ยเขาจะเรียกว่ามี sixth sense เลยสัมผัสที่ อาจจะว่า
อ่ะก่อนอื่นนะคะเราเนี่ยจะมาทดสอบสังคมก่อนเลย
eight sense nine sense ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น entertain
เราจะไม่ให้ใครรู้เลยนะคะว่าเราเนี่ย
อาจจะสนุกสนุก ที่ความ
ชนะแล้วว่าเราจะไม่ให้ใครรู้เลยโอ้ยใกล้ไป
อะไรของคุณ สาว คนเนี้ย
อ่ะ
มัน
ก่อนอื่นโอ้ยคุณพี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
น่าจะเป็น แม่มันได้ เสีย
อย่ามานั่งด้วย
มึงมาก็ดีละ
นั่งด้วยเลยค่ะ
ตอนไม่มีบวช ก็ทำว่าดีแล้ว
เอ้า นั่งสิ เอ้า
แต่ว่ามันอีหยังยืนอยู่บักโดดนี่บ่ได้ตียักเที่ยนี่ตีเขาเป็นโอ้ยแต่ผมรู้ตีสองกันเนาะ
โอ้ย ไปกันเลย ปะเฮ้ย
เขาคือว่ามาคุยกับ
เฮ้ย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  ออกไปให้หมด นี่คือบั๊กที่เราจะสอนค่ะ
แล้ว
เราจะให้สอนให้เป็นบั๊กแบบนี้เลยนะ
กูอยาก
อยากให้เป็นบั๊กแบบนี้อ่ะ เอามาดูกันว่าใครเห็นอะไรบ้าง
คุยกับ
เห็นอะไรไหม
แล้วถ้าสมมุติว่า กู
เอาเลย
อยากคุยกับใบเขาอยากเห็นใบเขาล่ะกูต้องเฮ็ดจังไดวะเอาขาได้หยังบ่คิด
โอ้ยติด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  อ่ะขึ้นเลยจ้า
กูรู้ว่า ในสมัคร
คนนี้เป็นผู้โชคดีได้ขึ้นนะ
ติดสิเอา
โอ้ยติด
กูได้แล้ว
แต่จะลงไปทำไม ก็ถือว่า แบบนี้ก็ช่วยคนได้นะ มันอยู่ที่ว่าคนจะขึ้นไหมนั่นแหละนะ
หรือว่าจะทำมา ต้องเป็นกู
อ่ะ
ของกู กูจะ สมอง
มา ก็ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย